รณะสำคัญ สรณะแปลว่าที่พึ่ง สรณะแปลว่าสิ่งที่ยึดเหนี่ยว พี่จงมีข้อแรกเลย จงมีตนเองเป็นที่พึ่ง เหมือนกับที่เขาบอกนะครับว่า อะไรนะ อัตหิอัตโนนาโถใช่ไหมพระพุทธเจ้าสอนแบบนั้น ใช่ครับ จงเอาตนเองเป็นที่พึ่ง แล้วต่อมาพี่จะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง เอาสรณะด้านอื่นๆ เอาองค์ เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาสิ่งต่างๆ ทำไปเถอะครับ แต่ทั้งหมด ไม่ว่าจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็แล้วแต่ มันต้องจบที่ตัวพี่ จบที่ปัญญาของพี่ จบที่ความพร้อมของพี่ อย่าจบที่ไหน พี่จงกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง สามเอ่อเจนเจนใช่ไหมสามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน ร้องต่อสิ ผมไม่ทันใช่ไหมเอาร้องหน่อยสิ
ต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นี่แหละครับ ขอให้ชะตาชีวิตเป็นพื้นฐานของพี่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพื้นฐานของพี่ แต่เป็นพื้นฐานที่พี่เหยียบเอาไว้ หรือเป็นพื้นฐานที่พี่อยู่ในกำมือของพี่ ตัวพี่ครับ หัวใจของพี่ครับ หัวใจคือความกล้าหาญความอดทน ความมุ่งมั่นของพี่ และสมองของพี่ครับ เป็นตัวกำหนด ถ้าพี่ใจสู้ พี่จะได้ครับ แรกๆถ้าเริ่มฝึก อาจจะยังรู้สึกว่ามันยาก ที่จะเอาชนะ ยากที่จะอดทนกับปัญหา แต่พอถึงวันหนึ่ง พี่ผ่านๆบ่อยๆ ผมไม่ได้หมายความว่าพี่จบหลักสูตรนี้แล้วพี่จะไม่มีปัญหานะ พี่ตายไปพี่ยังมีปัญหาเลย ไม่ต้องกลัวครับ ปัญหาอยู่กับพี่จนพี่หมดลมหายใจ